เนื้อนิ่ม มาค่ะ เห็นเขารีวิวกันจังเลยค่ะ เขาเรียกอะไรพีชโดนัท พีชโดนัทนะคะ สี่ลูกนี่1 กิโลค่ะ กิโลละ169 บาทนี่ลองมาดูที่อร่อยเหมือนที่เขารีวิวไหมคะพีชโดนัทนะคะ เพิ่งได้มาเมื่อกี้เลยค่ะ หอม สั่งในแอปส้มมาค่ะ ถ้าที่จังหวัดระนองตอนนี้ยังไม่มีเอามาขายนะคะ ในแมคโครโลตัสยังไม่มีค่ะ หอมมาก ชื่นใจนี่เรามาชิมดูว่าอร่อยไหม ไม่ถึงกับหวานมาก ฉ่ำ ฉ่ำฉ่ำ เนื้อนิ่ม ใจพี่เพิ่งบอกนะ มันกินเหมือนฝรั่งสุก <laughs> รสชาติเดียวกันกับฝรั่งสุกเลยค่ะ ฉ่ำแต่ไม่หวานมาก รสชาติเดียวกับฝรั่งสุกเลยค่ะ <laughs> ไม่ต้องไปหาลูกพีชกินก็ได้ หาฝรั่งสุกกินนะรสชาติเดียวกันเลยค่ะ <laughs> รสชาติไม่ได้แย่มากเลยก็ไม่ได้หรอยถึงกับว้าว ไม่สมราคานะสำหรับพี่ผึ้ง พี่ผึ้งว่า รู้ว่าแพงเพราะว่ามันเพิ่งเข้ามาใหม่ หรือมันมีมานานแล้วคะพีชโดนัท พีชโดนัทลูกเขาจะอยู่แบบนี้นะคะ แบนๆ เนี่ย ทรงคล้ายๆ โดนัท อยู่แบนๆ ลูกจะไม่กลมนะคะ กินได้ตามรีวิว <laughs> เสียดายคอกฟืนให้หมด ฉ่ำน้ำเยอะ ถ้าราคาถูกกว่านี้อาจจะซื้อซ้ำเป็นรอบสอง แต่ถ้าราคายังสูงขนาดนี้คงไม่ซ้ำค่ะ พี่ผึ้งสั่งผ่านแอปส้ม กิโลละ 169 บาท แต่ตามแผงผลไม้ที่จังหวัดอื่นกิโลเท่าไหร่คะ พี่ผึ้งไม่รู้นะว่าเขาขายกันอยู่โลกี่บาท แต่จังหวัดระนองไม่มี แผงผลไม้จังหวัดระนองไม่มีขายเลย เอาค่ะ สี่ลูกกิโล <laughs> เพื่อนๆลองไปหาชิมกันดูนะคะ ทำให้เพื่อนๆว่ารสชาติเดียวกับฝรั่งสุกเลยค่ะ แต่ว่าเนื้อมันจะละเอียดกว่า ฝรั่งสุกเนื้อมันจะออกแบบหยาบๆหน่อยนึง อันนี้รสชาติเดียวกันกับฝรั่งสุกเลยค่ะ ลองไปหาชิมดูค่ะ พีชโดนัท <laughs> ไปละค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณนะคะ